สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้เอาไก่อบสูตรที่คุณสาได้ชิมครั้งแรกแล้วบอกว่าเป็นไก่อบที่อร่อยที่สุดในชีวิต วิธีทำก็ง่ายมากๆค่ะ ใช้แค่กระทะใบเดียว สูตรนี้เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมาเอง นี่คือผักที่เราจะใช้ทั้งหมดมีต้นกระเทียมหรือว่าต้น leek celery แครอทและมันฝรั่งปกติจะใช้เป็น baby potato นะคะ มันฝรั่งอันเล็กใครไม่มีใช้มันหวานหรือมันฝรั่งธรรมดาก็ได้ค่ะ อันดับแรกเราเอาเครื่องเทศที่จะใช้หมักไก่มารวมกันในถ้วยเดียวกันก่อน คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราจะเอาเนยทาให้ทั่วชิ้นไก่นะคะ เอาเนยวางไว้ข้างนอกตู้เย็นสักประมาณหนึ่งก่อนมันจะได้นิ่มๆหน่อยเวลาทามันจะได้ทาง่ายๆนะ แนะนำให้ใช้เนื้อน่องไก่ติดสะโพกนะ ไก่อบของเราจะได้นุ่ม ระหว่างนี้เพื่อนๆก็เอาใบไทม์มาคลุกเคล้ากับตัวเนยลงไปบนไก่ด้วยกัน เมื่อเราทาเนยทั่วตัวไก่เสร็จแล้วเราก็เอาเครื่องเทศลงไปคลุกกับไก่ให้ทั่วได้เลย นวดให้เข้าเนื้อไก่แบบนี้ รายการเครื่องเทศที่ใช้หมักไก่เดี๋ยวเราจะใส่ให้ใน description นะ ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนถึงกลางเราจะทอดด้วยน้ำมันอะโวคาโด เพื่อนๆใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ค่ะ เอาไก่ไปทอดให้เป็นสีเหลืองทองแล้วกลับด้าน เมื่อไก่เป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้านแล้วเราก็จะเติมผักลงไปเลย วันนี้ในครัวไม่มี baby potato ที่มันเป็นสีต่างๆ เราเลยใช้มันหวานมาใส่แทนก็เข้ากันอยู่ค่ะ ปิดฝาแล้วอบด้วยไฟอ่อนแค่เบอร์สองหรือเบอร์สามพออบ สามสิบ นาทีนะ พอครบ สามสิบ นาที เราก็จะเปิดฝาแล้วก็เติมเนยลงไปด้านบนอีกสักหน่อยเพื่อเป็นการแบบเพิ่มรสชาติให้ผักแล้วก็ไก่อบของเรา ปิดฝาแล้วอบต่ออีก สามสิบ นาทีค่ะ ใช้ไฟอ่อนเหมือนเดิม นี่เมื่อครบหนึ่งชั่วโมงแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ กลิ่นหอมมากๆ เดี๋ยวเราจะกลับด้านไก่อีกรอบนึงเพื่อให้หนังด้านบนมันกรอบอีกนิดนึง อบต่ออีก สิบห้า นาทีพอ บอกได้เลยตอนนี้กลิ่นไก่อบหอมไปทั้งบ้านแล้วน้ำลายไหลแล้วด้วย เรามาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ทั้งไก่ทั้งผักและมันฝรั่งทุกอย่างปรุงอยู่ในกระทะใบเดียวสุกพร้อมกัน ไม่ต้องเตรียมข้าว ไม่ต้องเตรียมมันอบ ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้น พร้อมเสิร์ฟมื้อค่ำได้เลย
ง่ายและสะดวกมากๆ
เราเชื่อว่านี่เป็นเมนูอาหารฝรั่งที่ง่ายสำหรับคนไทยที่ไม่เคยทำอาหารฝรั่งมาก่อน แล้วก็จะทำได้อร่อยมากๆ เรามาลองชิมกันค่ะ ไก่นุ่มแบบละลายในปากมากๆ ผักหลากสีสวยงาม หอม นุ่มละลายในปากเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ ฝาก Facebook Page พัสลาชีวิตในอเมริกาด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ